สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน
<laughs> สำบายดีพี่น้อง
มื้อนี้นางเอกสิพาไปเอามิมพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง มิมหรือว่าเผิ่งนะเนาะเผิ่งน้อย เผิ่งห้างน้อยๆนะพี่น้อง บ่แม่นเผิ่งห้างใหญ่เด้ เผิ่งห้างน้อยๆนะ อันที่ว่าหัวมิมมัน หัวน้ำมันอยู่เทิง อันซานไม้ อยู่เทิงไม้นะอันนี้ก็ว่าไม้เนาะ มันก็สิอยู่วางเทิงนี่นะ ก็ฮ้องว่ามิมพี่น้อง กันเผิ่งนะ หัวน้ำมันสิอยู่ใต้ อยู่ลุ่มนะลุ่มงาไม้ อันนี้ ถ้าหัวน้ำอยู่ เทิงงาไม้นะเขาฮ้องมิมพี่น้อง ไป ลุ้นพี่น้อง ว่าสิห้างใหญ่ห้างน้อยส่ำใด ไปได้ไหมนำนะไหม
เอ้าบ่ได้เห็นบ่อน
อ้าวเขาเรียกว่าเจ้าเห็นเหมือนบ่ แสดงว่าข่อยได้นำทางนี่เนาะ ไปพี่น้อง นี่อยู่ลุ่มป่านี่พี่น้องห้างมิมกะ นี่ อยู่ป่าตอนหนานี่พี่น้อง อยู่ก้อนในกอไผ่พี่น้อง กอไผ่บ้านว่าซั่นซะ เพิ่นฮ้องว่ากอไผ่บ้าน ภาษาบ้านเฮานะ ฮ้องว่ากอไผ่บ้าน แต่ไปเบิ่งพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งไปลุ้นนะกัน ว่าสิห้างใหญ่ห้างน้อยซั่นเนาะ อันที่เป็นหนองสาเพิ่นพี่น้อง ถ้าไปรุ่นนำกันพี่น้อง ว่าสิห้างใหญ่ส่ำใด ว่าสิมีหัวน้ำหลายบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ป้าพี่น้องแมงสร้างพี่น้อง มื้อนะสิมาแหย่กันไหม ตัวเห็นบ่พี่น้อง เป็นโคเป็นโคพี่น้อง แมงช้างพี่น้องแมงช้าง
ใบกะเหียนเนาะ ป้าอยู่เทิงแห่งหลาย
โอ้ยเทิงเบิ่งเลยกว่า เป็นกับกากันเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เป็นกับกาก็อยู่เห็นบ่พี่น้อง จะโฟกัสหรือบ่โฟกัสเนาะ
มันแดด
พุ่นนะ หลายขนาดพี่น้อง แมงช้างพี่น้องแมงช้าง เอาจ้ะ ไปเอาหางมิมมันดีกว่าพี่น้อง หากำลังสิเห็ดขบมันพี่น้อง เดี๋ยวสิสาธิตวิธีเห็ดขบพี่น้อง เอาไม้ใส่พี่น้อง เอาเครื่องใส่น้ำอ้อย อ้อยให้มันใหม่ จากนั้นก็ห่อเขาพี่น้องมัน ห่อเข้าไปพี่น้อง ตอนนี้เราก็เอาเครือมัดพี่น้อง เครือมัดไว้ มัดแน่นๆไว้พี่น้อง ยังนานใหม่พี่น้อง สิมัดอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ยับลงมา มัดอีกรอบหนึ่งหรือว่าสองรอบก็ได้เนาะ เอาแน่นๆไว้เลยพี่น้อง เป็นห้างเผิงนี่หอย ครบบล็อกใหญ่ๆนะพี่น้อง อันนี้เป็นห้างมิมนะ ห้างบอกว่าใหญ่ปานใด ปล่อยพี่น้อง ครบของเฮา เป็นไงพอดีเพพอดีงามเนาะพี่น้องท่าน ไปทางหัวไปทางหาง พี่ทางพี่เฮาบ่อนจูดไฟพี่น้อง ไปลุยกันเลยพี่น้อง อยู่ในก็ไผ่พี่น้อง ห้างมิม เฮาสิทางเขาไปเอาได้พี่น้องเอ้ย เฮาสิทางเข้าไป บ่เห็นจะเห็นหรือบ่เห็นเนาะพี่น้อง อยู่ในเหรอ ลุยกันพี่น้องบักหกๆเลย ทางเข้าไปพี่น้อง อุปสรรค <laughs> คือน้ำไผ่พี่น้องอุปสรรค นี่เห็นบ่พี่น้อง หางดำๆนี่นะพี่น้อง หางดำๆตัวหนาหางนี่เห็นบ่ นี่ บอนเซิงตรงกลางกล่องนี่พี่น้อง ห้างมิมเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นห้องมาแต่ดนแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่ย่าตายายครับพุ่นเลยพี่น้อง เพิ่นพากันห้องว่าห้างมิมอันนี้ บ่เป็นห้างเผิงได้พี่น้องห้างมิมอันนี้ ไปลุยกันเลยพี่น้อง หาสิอูดควันพี่น้อง เฮาบ่ให้ไผลูกได้ มันสิไหม้ป่าครับพี่น้อง ควันใส่เป่าควันใส่เนาะ แม่บินหนีพี่น้อง เป่าควันใส่แม่มันย่าน แม่มันยากนะพี่น้อง โอ้ย ลายตาพี่น้องเอ้ย หัวหน้าบักใหญ่นะพี่น้อง นี่มันหนีไปเลยพี่น้อง วานตับเฮาบัดนี้ เฮาทางเข้าไปหอดทางมันทีเรียบร้อยเลยพี่น้อง โอ้มือ หกขนาดพี่น้องเผื่อสีทางหอดนะ นี่ห้างมันพี่น้อง โอ้ย ห้างบักใหญ่เต๋อพี่น้อง หัวหนำก็จูบุอยู่พี่น้อง บ่มีแนวตัดพี่น้องเขาใส่ผ้าตัดเอา ยันห้างมันแตกอยู่พี่น้องเอ้ย เขาใส่ผ้าตัดเอาพี่น้อง ยันเห็ดห้างมันแตกอยู่ เป่าควันใส่หน่อยก่อน เป่าควันใส่ แม่มันสิหดเดี๋ยวพี่น้อง อันที่ตัดเอาเด้อพี่น้องไป อันที่คอตัดเอาเด้อ หกก็ดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ในกอไผ่เนาะพี่น้อง บ่จักน้ำบ่จัก ปีสังพี่น้องเอ้ย กากสากอยู่พี่น้อง ที่น้ำไผ่ เอาออกมาเป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้อง ยังมีแม่มันนะ <laughs> แม่มันนำมาพี่น้อง
คือบ่ออกซะแม่น
น่ะยังติดอยู่พี่น้องเอ้ย แม่มันยังนำมา ไม่ถือหัวน้ำมันแตกพี่น้องเอ้ยโอ้ย เบิดสวยเลยพี่น้องเบิดสวยเลยบัดนี้ อันที่เคลียร์แม่มันออกเลยพี่น้องบัดนี้ เป่าไพ่ใส่ก่อนอย่ามันบ่เหงาพี่น้อง บ่ให้มันลุกเว้ย อันที่เคลียร์แม่มันออกเด้อพี่น้องบัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ได้เคลียร์แม่มันออกบัดนี้ บินบนบินบน มันเผิงนี่อยู่ใกล้บ่ได้เลยพี่น้อง บินบนบินบนบินบน มันเป็นอาหารนะพี่น้องห้ามบ่ได้ขาแม่มันได้พี่น้องนี่ บ่ได้ขาแม่มันเด้อพี่น้อง เอาควันไหลไปซื่อพี่น้องเอ้ย อยากเห็นหรือบ่เห็นเนาะ บ่ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาห้างมันไปกินซื่อพี่น้อง เอาไปกินได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาไปขายได้ ห้างมันแตกพี่น้องไม้ตกถือ เห็นบ่พี่น้อง แต่หัวน้ำพี่น้อง ถือไม้นี่พี่น้อง น้ำหวานย่อยเลย สิได้คลองเลยพี่น้อง โอ้บังแมวนี่พี่น้อง มันเมาควันพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ตายเด้ออันไตเยอะๆอยู่พี่น้อง ห้ามบ่ได้ขาบ่ได้จูดมันได้ เอาปล่อยให้มันไปเห็ดห้างใหม่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง จึงได้กัดซอยกระทืบไล่นี่พี่น้อง จักร้อยไล่ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮาเนาะ น่ะแม่มันยังบินวันวันวันนี่พี่น้องโอ้ แม่มันไปพี่น้องเอ้ย หมอไผ่แบบว่า เดี๋ยวมันสิไหม้ป่าพี่น้องระวังเด้อพี่น้องไปเอา ระวังลูกไผ่แท้ๆ ต้องหมอดให้มันดับ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว มา นางเอกเป็นผู้จับโซ่บัดนี้
มันสิบ่ตก
หัวน้ำพี่น้องสังเกตหัวน้ำ โฟกัสก่อน เออเถอะพี่น้องมีแต่น้ำล้วนๆพี่น้องเอ้ย ไอ้ แม่ตัวอ่อนมันพี่น้องบ่ต้องย่าน นี่ จับนี่ จับแล้วก็ปล่อยไปบัดนี้ เป้าพี่น้องเอ้ย หัวน้ำบักใหญ่เลย ผลไม้ป่าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ป่าเตอ เจ้ามันหมากไปสั่งพี่น้องเอ้ย ขนาดนะดกขนาดพี่น้อง ไปหู้ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้อง หนูหนุกมากินได้เชื่อได้ นี่นะนี่หมอนห้อยหนุกกิน เห็นบ่พี่น้อง นี่ห้อยหนุกกิน คนนี่กินบ่ได้พี่น้อง ผลไม้ป่าพี่น้องเอ้ย ผลน่ะแดงหุ่งเลยพี่น้อง ผลน่ะ
น้ำมันย่อยถิ่มเลยได้
จับโชว์ให้พี่น้องมึงดู ตามลงอีกจักหน่อย ปลาตัว หวานจิจ่อยได้บัดนี้ น้ำหวานจากธรรมชาติพี่น้อง หาใส่ ห้างนี่ประมาณ200ผมจังเนาะ ประมาณ200 บาทพอได้พี่น้องขายนี่ ห้างนี่ประมาณ200 บาทหรือว่า50,000 กีบเนาะ
ไม่ทางมันบ่นี่
เงินลาวเขาก็ เงิน
น้ำมันมีแต่ในเทิงนี่
ในเทิงนั่นแหละ
อยู่ลุ่มบ่มี
บ่ลูกมันอยู่ลงกัน
เอา
นี่พี่น้อง ห้างบักสวยๆเลยพี่น้อง เสียโสมแต่นี้นี่ไม่ตกถือ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อ
ไป เมื่อได้พี่น้องบัดนี้ บ่กัดซีมบ่ ลองกัดซีมมึงดู กัดโลดนะ <laughs> บีเอาก็ได้ซะ
โบน้ำหวาน
คำใหญ่ๆโลดนะ เป็นอะไร
หวาน
คำใหญ่ๆโลด
ไอ้คอ
<laughs> ไอซีมเบิ่ง หัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง มีขี้ไม้ติดนะพี่น้อง
หวานบ่
สุดยอดเลยพี่น้อง
พอแล้ว
ว่าจะเกิดเขาบ่เคยกิน ของแซ่บสำนี้เลยพี่น้องเลย กระทืบไล่นะพี่น้องจึงลอยไล่ โอเคพี่น้อง อันนี้ขอจบคลิปเพียงแต่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบุญขอบคุณ พี่น้องสุเบิร์ดสุขุสุคนเด้อสิ ให้เกียรติเข้ามาหับส้มคลิปของเราพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง โอเคพี่น้อง